สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงเนาะพี่ป้อมเข้างานเจ็ดโมงครึ่งออกจากบ้านเจ็ดโมงตรงนะคะ ขณะนี้สวีเดนฝนตกนะทุกคน ฝนตกค่อนข้างหนักเลยค่ะ ทุกคนอากาศก็คือเย็นนะคะ เย็นแบบ ไม่ใช่เย็นสบายนะคะ เย็นเย็นเย็นนะคะ เย็นเหมือนหนาวๆอะค่ะ ทุกคน โอ้โห หน้าร้อนไปไวมาไวเคมไว หน้าร้อนไปไวมาไวเหมือนโกหก แป๊บแป๊บเดียวนี่จะหนาวอีกละ อืม เนี่ยหนาวหนาวแบบเนี้ย เห็ดจะออกไหมกูถามหน่อยสิ เออ ไปเก็บเห็ดสามสี่รอบแล้วได้มางวดละดอกสองดอกเนาะบ่คุ้มค่าน้ำมันรถเลย ซื้อกินที่คุบยังจะประหยัดน้ำมันรถกว่าอีก แต่เราไปเอาบรรยากาศไงทุกคนใช่ไหมเราไปเก็บเอาบรรยากาศเอาความสวยงาม ไปเก็บเอาบรรยากาศป่ามาฝากทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ แต่เราก็ต้องอ่าสู้ต่อไปนะทุกคน สุริยาดูฝนตก วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะทุกคนเพราะว่าอ่าเน็ตค่อยหมดนะคะ เน็ตมือถือหมด มีแต่เน็ตที่บ้านแล้วก็เน็ตที่ทำงาน เราก็เลยทำเป็นคลิปยาวๆไป เออ พูดคุยกันทุกคน วันนี้ ตื่นมารู้สึกส่องกระจกรู้สึก เออ รู้สึกเหนื่อยเนาะ เราก็ต้อง ไม่มีใครมาโอบกอดเราทุกคนไม่มีใครมา ให้กำลังใจเราขนาดนั้นหรอก เราก็ต้องโอบกอดตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะทุกคน ค่อยเนี่ย คุยกับตัวเองนะค่อยส่องกระจกอะค่อยทำอะไรค่อยก็จะคุยกับตัวเขาเองนี่แหละ ค่อยก็คุยกับตัวเขาเองว่าเออสู้ๆนะไม่เป็นไรหรอก เอออีกไม่นานก็อีกสองวันทำงานอีกสองวันเดี๋ยวก็ได้พักแล้วแหละอดทนเอากัดฟันเอา คนอื่นเขาอยากมีงานทำเขายังไม่ได้ทำงานเลยเราโชคดีแล้วได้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 ทำงาน มีรายได้มีเงินเดือนตายตัว หลายคนที่เขามาอยู่ที่เนี่ยเขายังเรียนไม่จบเขายังไม่มีรายได้เลย ทุกคนเขาก็อยากมีงานทำทั้งนั้นแหละ เราอะโชคดีมากเลยนะ ที่ได้งานทำก่อนใครๆเขาอะ เออ เราก็บอกตัวเองปลอบใจตัวเองไปฮีลใจตัวเองไป แม้งานที่ทำอยู่มันจะเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เราก็ต้อง อดทนอะทุกคน ไม่มีใครเกิดมาแล้วก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการทุกอย่างหรอก มันเป็นไปไม่ได้ไง ถ้าเราได้ในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่างแล้วเราจะเอา ไปไว้ในโมดอยากได้อะไรก็ได้ประมาณนี้สมสมหวังสมปรารถนาเนี่ย มันมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ต้องผิดหวังบ้างสมหวังบ้าง เป็นเรื่องปกติมนุษย์โลกนะ ทุกคนดูวันนี้ อากาศเย็นนะทุกคนนะ ฝนตกเนี่ยเห็นไหม อืม เน็ตก็ไม่มีค่อยก็อยากจะไลฟ์สดอยู่นะ เดี๋ยวตอนวันนี้เลิก วันนี้ทำงานแค่ครึ่งวันค่ะ เลิกประมาณเที่ยงก็จะมาทำคลิปทำคลิปเสร็จแล้วอาจจะไลฟ์สดประมาณช่วงสักบ่ายสองนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย